เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรขอแจ้งผลการประชุมของกรรมาธิการเมื่อเช้านี้นะครับคือการประชุมครั้งที่สามสิบสี่ประจำวันพุธที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะแถลงผลการประชุม ในเรื่องที่ มีวาระการประชุมวันนี้นะครับ ทางกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับกับกรณีเกิดอุบัติเหตุกับรถทัศนศึกษาของนักเรียนที่มาจากจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวานนี้นะครับ ครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ทางกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ได้นำประเด็น ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในพื้นที่ นราธิวาสที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ การ เก็บรูปอุลามากับธงปาเลสไตน์ของผู้ร่วมกิจกรรม ซึ่งในวันนี้ทางกรรมาธิการได้นำเข้าสู่ระเบียบวาระ และก็ได้เชิญหน่วยงานหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับในวันนี้นะครับ ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือหน่วยงาน หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สี่สิบหกซึ่งเป็นเจ้าของดูแลรับผิดชอบพื้นที่ในเขตอำเภอรือสอนะครับและก็เจ้าภาพ กิจการที่เกิดที่จัดขึ้นก็คือทางนายกอบตโคกสตอนะครับ พร้อมคณะได้เดินทางมาด้วยในวันนี้พร้อมกับทางกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ทางกองบังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนราธิวาส และก็สำคัญที่สุดที่เราเชิญวันนี้ก็คือระดับนโยบายที่แก้ไขปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือทางสภาความมั่นคงแห่งชาติ พร้อมกับเราได้เชิญสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ให้ความสนใจในประเด็นนี้ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สิบจำนวนสิบสามท่านนะฮะ และก็ทางกรรมาธิการวิสามัญนะครับของกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้ ก็ได้มาร่วม รับฟังการชี้แจงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้ซึ่งท่านที่ผมกล่าวพูดถึงทั้งนายกทั้ง กรรมาธิการวิสามัญก็มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับประเด็นที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่ก็คือมันมีกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นในพื้นที่หลายแห่งด้วยกัน แต่ที่เป็นประเด็นใหญ่ก็คือที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือทางอบตโคกสตอได้มีการจัดกิจกรรมศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็ตามที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าได้มีการในขบวนพาเหรดมีการถือรูปนักปราชญ์นะครับ แล้วก็ผู้รู้ทางศาสนาที่เคารพนับถือในพื้นที่ พร้อมกับธงปาเลสไตน์นะครับ มีการเก็บรูปเหล่านี้กับธงปาเลสไตน์ก็เป็นประเด็นในพื้นที่มากมายนะครับในช่วงก่อนที่ผ่านมา ปรากฏว่า ในวันนี้ประเด็นเหล่านี้เรามองว่าทางกรรมาธิการเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องในพื้นที่ตกลงเราจะเดินหน้ายังไงกับการจัดกิจกรรมที่จะมีขึ้นในพื้นที่อีกหลายหลายสิบครั้งในอนาคตกิจกรรมลักษณะอย่างนี้มันเกิดขึ้นทุกปีไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนการกิจกรรมของโรงเรียนตาริกาหรือการจัดกิจกรรมวัฒนสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับในพื้นที่ก็เลยมาหาข้อสรุปตกลงรูปอุลามาสามารถถือในขบวนพาเหรดได้หรือไม่ธงปาเลสไตน์ตอนนี้ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการแสดงออกถึงสัญลักษณ์เป็นจำนวนมากนะครับจะเป็นปัญหาในอนาคตถ้าไม่ได้ข้อสรุปให้ชัดเจนในเรื่องของระดับนโยบายกับระดับผู้ปฏิบัติงานจึงเป็นที่มาที่เราได้เชิญสมัชชาสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะที่ผู้กำกับดูแลนโยบายเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสามจังหวัดมาร่วมรับฟัง แล้วก็เอาเจ้าหน้าที่ทหารพรานในพื้นที่กับกรมนภาคสี่ส่วนหน้าที่กำกับดูแลกับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่มาหาข้อสรุป ปรากฏว่านะครับทางกรรมาธิการได้ให้ทางนายกอบตชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงความเป็นมาเป็นไปที่เกิดขึ้นเป็นมาอย่างไร แล้วก็มีการสอบถามทางสภาความมั่นคงแห่งชาติสุดท้ายกล่าวโดยสรุปก็คือรูปอุลามาผู้รู้นักปราชญ์ทางศาสนาและธงปาเลสไตน์การแสดงออกในเรื่องเหล่านี้สามารถจะทำได้ไม่ผิดกฎหมายนี่คือที่เราได้ข้อสรุปและเห็นตรงกันนะครับกรรมาธิการก็ต่างก็ได้แสดงความเห็นทุกคนเห็นว่ามันไม่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายส่วนบทสรุปอีกอันหนึ่งคือเรามองเห็นว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คือต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันระดับนโยบายกับระดับปฏิบัติงานนั่นก็คือว่าได้ฝากนะครับข้อเสนอแนะให้สภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะที่เป็นผู้กำกับนโยบายกับแนวทางให้ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกรมนภาคสี่ส่วนหน้าหรือผู้ปฏิบัติงานกองหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานในพื้นที่นี้นะครับทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับเพราะก่อนหน้านี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ออกแถลงข่าวโดยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ออกแถลงข่าวว่าการแสดงออกซึ่งธงปาเลสไตน์ไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับส่วนการจัดกิจกรรมในอนาคตนะครับเจ้าภาพการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตาริกาหรือองค์กรอื่นๆที่ต้องการที่จะจัดงานในลักษณะสืบสานวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับก็ต้องมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีความเข้าใจตรงกันนะครับนี่คือประเด็นที่ได้ข้อสรุปผมว่าน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วก็มันจะได้ไม่กลายเป็นปัญหากับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ต่อไปในอนาคตและมันจะไม่ก่อให้เกิดนะครับเงื่อนไขใหม่ขึ้นมาในพื้นที่แล้วก็หวังว่าทางกรรมาธิการหวังว่าหลังจากนี้ไปนะครับฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการประชุมร่วมกันบูรณาการทำความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจในพื้นที่ว่าการแสดงออกลักษณะอย่างนี้ ไม่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่หากมีคนอื่น ไปกระทำการยุแยงหรือว่าทำให้เกิดความปลุกระดมในเรื่องอื่นก็ไปว่ากันในเรื่องของคนคนนั้นอย่าไปเหมารวมกับกระบวนการก็กระบวนการที่มีการการจัดทำกิจกรรมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ